สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และอย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็กลับเข้ามาดูดวงนะกับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะสัปดาห์นี้ก็เรามาถึงดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์นาคะบารมีแล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์หกแล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะใครดูไม่ทันนี่ไปดูย้อนหลังได้เลยกดแชร์ไว้นะแล้วก็มาดูย้อนหลังอ่ะมาดูดวงของคนวันอาทิตย์ค่ะ ดวงคนวันอาทิตย์นะในช่วงนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ ดวงคนวันนี้จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ นะจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ในช่วงนี้คุณจะต้องสัมพันธ์กับครอบครัวคนรักนะคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทั้งหลายคนวันวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นช่วงดวงที่จะมีการบอกรัก นะคะบอกรักคนรักนะคะรักครอบครัวนะจะเป็นดวงที่รักครอบครัวจะเป็นดวงที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับคนในครอบครัวมากใช่มากๆเลยนะคะแล้วก็ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นการดวงรวมเครือญาติรวมเครือญาติความสัมพันธ์กับญาติครอบครัวอบอุ่นทำบุญบ้านอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวเนี่ย ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยสูงสุดแล้วเรื่องของการเงินทั้งหลายสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นดวงที่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะค่อนข้างเยอะแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยมันจะมาจากอดีตนะบางคนเนี่ยที่มีการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยนะคะใช้เงินที่เกินกำลัง แล้วมาในช่วงนี้รายได้เราสะดุด นะฮะมันก็มีรายจ่ายคงที่นะแต่ว่า รายรับสะดุด เมื่อรายรับสะดุดเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยเกิดปัญหา ดังนั้นเนี่ยอาจต้องระวังเพราะนั้นมันจะมีรายจ่ายที่ท่านอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวแต่ว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยไม่ปริปากเลย นะฮะจะไม่ปริปากจะไม่ค่อยพูดจะไม่ค่อยบอกนะดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นคนไม่ปริปากไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอก ไม่ค่อยแบบ ไป present หรือบอกกับคนในครอบครัวคือทุกข์ก็เก็บไว้คนเดียว นี่คือนี่คือหัวใจของคนวันอาทิตย์เนี่ยเนื่องจากว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยดาวพระอาทิตย์เนี่ยมีกำลังคือดาวผู้นำนะจะมีความเป็นผู้นำเป็นผู้เด็ดเดี่ยวตัดสินใจ นะชีวิตจะเป็นอย่างเงี้ยนะน่าชื่นอกตรมแต่ว่าหาเงินไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าคนในครอบครัวยังอิ่มท้องน่ารักจังเลยอ่ะอืม แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้คุณเองอาจจะ หลีกหนีนะคะจากสังคม เพื่อนนะฮะอาจจะไม่ค่อยได้ยุ่งไม่ค่อยได้สุงสิงอะไรกับกับเพื่อนฝูงอะไรมากมายแบบสักเท่าไหร่ อาจจะแบบเริ่มฟิดฟีดตัวออกมาเนี่ย คนวันอาทิตย์เนี่ยนะ ก็จะเป็นคนที่แบบ เริ่มแบบไม่ยุ่งกับเพื่อนไม่ค่อยยุ่งกับใครไม่ค่อยแบบสุงสิงกับใครเนี่ยดวงคนวันอาทิตย์อาจจะต้องเริ่มอพยพละเพราะเนื่องจากว่าบางทีสุงสิงกับคนเยอะเนี่ยบางทีมันจะเสียเงินนะคะแล้วก็ในช่วงดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดวงที่ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับที่บ้าน หรือว่าทำเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยบ้านเรือนเนี่ยจะดีมากคือตำแหน่งบ้านตำแหน่งพันธุเนี่ยของคนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่มีความมั่นคง นะฮะจะเป็นตำแหน่งที่มีความมั่นคงเป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีให้กับคนที่เกิดในวันอาทิตย์อย่างยิ่ง และดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดวงที่ได้รับโชคมาจากบ้านเรือนหรือที่อยู่อาศัยเพราะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูว่าบ้านเราอะที่อยู่อาศัยเลขอะไรเพราะนั้นเวลาเราซื้อลอตเตอรี่ในช่วงนี้เนี่ยเราจะต้องซื้อเลขที่ห้องเลขที่บ้านเลขที่ของ ของบ้านเรามันจะเสริมแล้วในช่วงนี้คุณจะเป็นดวงที่ค่อนข้างฮอตมีเสน่ห์คนวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นดูมีประกายนะจะดูมีประกายจะมีความชายมีความโดดเด่นขึ้นมาดังนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยแต่งตัวเรียบๆแต่มันจะดูดีมันจะมีออร่าออรงออร่านะมันก็จะแบบมากันแบบเต็มนะฮะอยากฟังก็ไปเปิดเอานะฮะยุคนี้ดิฉันบอกเลยว่าต้องตามให้ทันนะฮะดิฉันเห็นไหมฮะบอกเลยว่าเพลงเดียวนาราเซรั่มเนี่ยเออ นะช่วงนี้ก็ต้องสวยผู้หญิงผมสั้นกำลังมาแรงเพราะนั้นเนี่ยดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยถ้าใครเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีผมสั้นนะผมแบบดูเปรี้ยวๆหน่อยมันจะดูเป็นบุคลิกลุคที่ดี ในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะมีเทวดารักษา เอออะไรก็ทำคุณไม่ได้คนวันอาทิตย์เนี่ย นะฮะ อะไรก็ทำทำเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำคนวันอาทิตย์ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็จะมักมีเทพนารีเทพเทวะมาช่วยเหลือดวงพระโพธิสัตว์คุ้มครองเนี่ยจะเป็นดวงลักษณะแบบนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณเนี่ยรักครอบครัวมากคนที่เกิดวันอาทิตย์นะรักครอบครัวมากดูแลครอบครัวนะเอาใจใส่ครอบครัวจะต้องมีความสัมพันธ์จะต้องมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยต้องใช้คำว่าเยอะเลยเพราะนั้นเนี่ยดวงคนวันอาทิตย์อาจจะต้องพยายาม ดูแลคนในครอบครัวดูแลแฟนดูแลลูกนะคะรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงประเภทแมวและหมาด้วยนะคะ ดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยมาจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของโรค เรื้อรังเบาหวานความดันอันนี้ต้องระวังคือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยคือท่านอาจจะต้องพยายาม ควบคุมในเรื่องของปริมาณของการทานอาหารควบคุมปริมาณของการกินควบคุมปริมาณของการบริโภคมากๆนะคะบางทีทานอะไรที่มัน มันไม่ดีต่อสุขภาพเนี่ยอาจจะต้องลด ดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยแปลกนะฮะคุณเนี่ยอาจจะต้องไปเกี่ยวเนื่องกับผู้มีอิทธิพลหรือว่าไปทำงานเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสิ่งลี้ลับหรือบางอย่างก็อาจจะไปสิ่งเกี่ยวกับเรื่องของเทาๆหรือเป็นสิ่งที่คุณเองก็ไม่คาดคิดจะได้เข้าไปพบไปเจอนักเลงคนมาเฟียอะไรพวกนี้นะคะหรือว่าเดินทางไปต่างประเทศเช่นประเทศจีนประเทศโซนญี่ปุ่นอย่างนี้ก็ได้นะฮะฮ่องกงมาเก๊าอันนี้ก็สามารถที่จะเดินทางได้ ดวงคนวันอาทิตย์เนี่ยจะได้ดีเรื่องความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานการงานจะสำเร็จประสบความสำเร็จนะคะทำอะไรแล้วก็ดวงในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนดวงดวงกระทิงคึกอะนะคะดวงกระทิงคึกเนี่ยก็จะเป็นดวงที่แบบหูต่อสู้นะเป็นดวงฝ่าฟันเป็นดวงมีชื่อมีเสียงเกิดขึ้นจากความสำเร็จนะเรื่องของความรักบางคนคนโสดเนี่ยอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนแต่ว่าคนมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อรักครอบครัวมาก แล้วโชคลาภเนี่ยมันก็จะมาจากอะไรรู้ไหมคะหนึ่งเลยก็คือเช่นเลขที่บ้านซื้อบ้านนะคะแล้วก็คุณก็จะมีข่าวดีเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงนี้แล้วบางทีอ่ะการเลือกสีเสื้อผ้าเนี่ยก็มีผลสัมพันธ์นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยสีเสื้อผ้าในช่วงนี้เนี่ยบางครั้งจะมีเกี่ยวข้องกับพวกสีดำๆนะคะสีดำๆเนี่ยเวลาท่านทำบุญนะสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยแนะนำว่าพยายามทำบุญด้วยอะไรรู้ไหมหนึ่ง ทำบุญใส่บาตรสองทำบุญสังฆทานสามทำบุญกับมูลนิธิของคนชราอย่างเลขมงคลในการเสี่ยงโชคเนี่ยอย่างเช่นแปดเก้าห้าอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ดีแปดเก้าห้าเนี่ยเวลาท่านเปลี่ยนภาพหน้าจอเนี่ยสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยก็ลองเปลี่ยนภาพหน้าจอเป็นภาพพระแก้วมรกตนะคะก็จะส่งผลดีเป็นพระแก้วมรกตสามฤดูก็ได้ฤดูเอาสามฤดูมาประกอบกันทำเป็นภาพเนี่ยสามารถที่จะตั้งเป็นภาพวอลเปเปอร์นะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ดีแล้วก็ช่วงนี้เป็นคนเป็นคนมีความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวเพราะนั้นเนี่ยดวงคนวันอาทิตย์ก็อาจจะต้องพยายาม เกี่ยวกับครอบครัวหน่อยแต่ต้องระมัดระวังรายจ่ายบางคนมีหนี้บัตรเครดิต หนี้เก่าเนี่ยมันส่งผล นะฮะหนี้จากเรื่องเก่าทั้งนั้นเลยอ่ะมันจะทำให้คนวันอาทิตย์เนี่ยเหนื่อยนะคะแต่ก็คลี่คลายนะเพราะว่ามันไปรักษาทันไงไพ่มันบอกถึงการรักษาเพราะฉะนั้นแสดงว่าอาจจะโคม่ารายได้โคม่ารายจ่ายยังคงตัวอย่างเงี้ยนะมันก็จะเจอนะแต่ว่าจะเป็นดวงมีออร่านะมีออร่าอยู่ถ้าใครที่แต่งตรงแต่งตัวนะออลงออร่ามันซ่าอะไรนะยัง เออนะออลงออล่ามันจ้าซะเหลือเกินเนี่ยต้องไปฟังนะเพลงของน้อง เอ เค เนี่ยกำลังมาแรงนะออลงออล่านะฮะอ่ะแหมพูดแล้วก็พานอกเรื่องนะเขาบอกว่าแหมอาจารย์ตุ้ยนุ้ยเนี่ยดูดวงและชอบพานอกเรื่องอ่ะเดี๋ยวมันจะง่วงไงเพราะดิฉันเนี่ยพอเราพูดไปนานๆเนี่ยคนข้างๆดิฉันก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ยเริ่มจะหลับนู่นนี่นั่นกันนะพอเริ่มเข้าสู่โมโนโทนแบบเสียงคงที่เอาละเริ่มง่วงดิฉันเคยไปเจอคนคนหนึ่งไม่ขอเอ่ยชื่อนะเป็นนักแสดงชื่อดังนี่แหละในประเทศไทย เขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์รู้ไหมสามีหนูเนี่ยนะต้องเปิดฟังอาจารย์ทุกคืนเลยถามว่าฟังดวงเหรอไม่อ่ะ ฟังเสียงอาจารย์แล้วเพื่อกล่อมให้มันหลับอ๋อขอบคุณนะคะ ก็รู้สึกดีเป็นพลังบวกนะคะพลังบวกเอาละค่ะคุณผู้ฟังนี่คือวันอาทิตย์นะคะดวงของ